เฮ้ย โอ้ชิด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  คุณเคยเล่น Minecraft ในโหมด Single Player แล้วเคยได้ยินเสียงต่อบล็อก หรือทำลายบล็อก โดยที่เราไม่ได้เป็นคนทำหรือเปล่า หากใช่ คุณไม่จำเป็นต้องกังวล เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งลี้ลับอะไร แต่เป็นอาการหูแว่วไปเองก็เท่านั้น แต่หากโลกที่คุณกำลังเพลิดเพลินอยู่กับมันไม่ได้มีแค่คุณคนเดียวล่ะ คุณคงจำสตีฟ ชายคนแรกที่คุณพบเจอในโลก Minecraft ได้สินะ บางทีเขาอาจจะซ่อนอยู่ที่ไหนสักแห่งในโลก Minecraft ของคุณก็เป็นได้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับรายการ Skinon Channel นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น Mod Steve Dweller นะครับผมก็จะเป็นตัว Steve นะครับผมที่วิ่งไล่เรานะครับผมมาดูกันว่าผมจะสามารถที่จะมีชีวิตรอดอยู่หรือไม่นะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าตัวนี้มันตึงนะครับก็นะครับเสียงผมอาจจะแปลกๆนะเพราะว่า ผมเพิ่งตื่นนะครับผม <laughs> นะครับ ก็นะครับสำหรับ mod ตัวที่แล้ว cavedweller นะครับเกิดแค่บนพื้นนะครับแต่ว่าเจ้าตัว mod นี้นะครับ Steve Dweller ผมปรับให้มันสามารถเกิดบนดินได้แล้วนะครับโอ้โหบอกเลยว่าเราต้องระมัดระวังตัวมากกว่าเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวผมต้องรีบเดี๋ยวเราหาอาหารกันก่อนแล้วตรงนี้ก็มีเหมืองนะครับ เราต้องรีบสร้างบ้านนะครับผมเพราะว่าตอนกลางคืนนี้ผมบอกเลยว่าของจริงนะครับอันนี้ของจริงนะครับ เมื่อกี้ผมเห็นวัวอยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราไปล่าวัวด้วยนะครับ ผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะอยู่แถวไหนดี ที่จริงอยากอยู่เป็นในเหมืองนะครับแบบว่าผีอยู่บนดินนะครับกูลงเหมืองผีลงเหมืองกูอยู่บนดินอะไรอย่างงี้นะครับ นี่ มันมีม้าด้วยว่ะเฮ้ย โอเคเจอวิลเลจได้เดี๋ยวเราไปอยู่ที่วิลเลจนะครับแล้วงั้นเราก็มีอาหารแล้วโอเคถือว่าได้อยู่นะครับเดี๋ยวเราผมขอ ล่าสัตว์เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ตัดไม้ตรงนี้ด้วยนะครับผม เอาละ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  คนที่เสียงต่อบล็อกเมื่อกี้ไหมครับ อันนี้ครับคือเสียง แบบว่า มันมีโอกาสสปอนได้นะครับเอาแต่หัววันเลยอะ ไอ้หนุ่ม โอเคเดี๋ยวเรา ปล่อยไปก่อนแน่ลืมเลยผมจะทำอะไรผมจะขุดถ่านหินฝั่งนู้นโอเคหวังว่ามันจะไม่สปาว <laughs> ใกล้ๆตรงนี้นะกูตกตายเลยนะเนี่ยเมาส์ค่อนข้างหนืดนะครับเดี๋ยวนี้เพราะว่าอากาศแปลว่าค่อนข้างชื้นนะครับผมขยับเมาส์ยากมากเวลาคราฟของนะครับ มันแบบว่าไม่ smooth like butter like criminal and the cable เดี๋ยวเราลงไปเลยนะครับ ตอนกลางคืนเราค่อยขึ้นมาแต่เราขุดอันนี้เสร็จแล้วก็ไปที่หมู่บ้านนะครับไปหา บ้านอยู่สักหลัง นะครับ <laughs> ไปขโมยบ้าน มันมืดแล้ว โอเคมันทำกูตื่นแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนแรกง่วงๆครับเพราะว่าเพิ่งตื่นตอนนี้กูตื่นจริงละโอเคเราไปฝั่งโน้นหมู่บ้าน โอ้ shit โอ้โหค่ำยังเร็ว my god แล้วดูดิครับทุกคนมันมืดขนาดไหนโอ้โหมันมืดได้กว่านี้ มืดได้กว่านี้ โอเคอย่างน้อยก็เห็นไฟอยู่วะ หาบ้านอยู่ หลังไหนดี ไม่มีหมวกให้ โอ้โหมีแต่ชุดหนัง <laughs> เราอยู่หลังนี้เลยนะครับ ก็อุดไว้ เคลียร์ตรงนี้นะครับโอ้โหดูดิทุกคน ดูว่ามันมืดขนาดไหน เนี่ย คือถ้าไม่ซูมอ่ะมองไม่เห็นด้วย เดี๋ยวเราทำเตียงนะครับเซฟจุดเกิดไว้ตรงนี้เดี๋ยวนอน ดูครับตอนเช้าแม่ง หมอกหนาจริง เฮ้ยอะไรครับ อะไร เอาหายไปละ เอ๊ะ ทำไมหมู่บ้านนี้มันดูงบน้อยอ่ะ ไม่มีอะไรให้ปล้นสะดมเลย แบบ ฟาร์มอะไรเงี้ย อ๋อโกเลมอยู่ฝั่งนู้น อีกแล้วนะไอ้สลัดผัก ไอ้สลัดผัก มึงจะมามึงก็มาโอ้ มึงอย่ามาแค่เสียง อุ้ยตรงนั้นมีฟักทอง เดี๋ยวน้องก็เกิดใหม่นะครับไม่ต้องห่วง อุ้ยได้เด็ก3อันเลยยอดเยี่ยม โอ้ สุดยอด โอ้เจอแล้วครับเฮ เราย้ายมาอยู่แถวนี้ก็ดีนะ โหแม่งโคตรน่าอยู่อะตรงเนี้ยบ้านฟาร์มนะครับบ้านป่าอันเนี้ยเขาเรียกบ้านป่า เราอยู่ได้ตลอดกาลแล้วครับอย่างนี้โหเยอะจัด อุ้ย โอ้ชิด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  โอ้โหไอสัตว์ ตกใจ ยังไงยังไง แม่กระจอก กระจอกมาก ไม่มา วิ่งซะป่ะ โอเค สัตว์ โอ้โหแม่ง เกิดหยุดหน้าเนี่ยเสียงดังชิบหายนะครับ แม่งมาแต่เสียงแต่ตกใจขนลุกเลยครับ แต่มันโง่ไงมันต่อบล็อกไม่เป็นสตีฟ เล่นไมค์คราฟเป็นปะเนี่ยสตีฟ เดี๋ยวพี่สอน ต่ออีกแล้ว ครับมันสามารถมาได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกตอนไหนเป็นว่าผมว่าน่าจะพอแล้วอีกสองอันนะครับพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะตอนนี้ <laughs> แม่งเอ้ยโอ้ไม่มีลงไม่มีเหล็กอะไรให้เลยโอเค เดี๋ยวเราขุด ขนลุกอีกอะนะครับเดี๋ยวเราขุดอุ้ย อะไร ไม่เอาแล้วนะบ้านนั้นนะ กลัวแล้ว บ้านป่าเขาแบบว่าของเขาแรงจริงครับอันนี้ไม่อยู่แล้วบ้านป่าใครอยู่ก็อยู่เราไม่ได้เหล็กเลยโอ้โห แต่เราได้อาหาร ดูดิครับอยู่ได้ทั้งปีอ่ะอันเนี้ยเดี๋ยวเราไปลงเหมืองกัน แล้วมันจะค่ำอีกแล้ว ตรงนี้เลยแล้วกัน ก่อนที่มันจะค่ำครับ นี่คือลงมาชั้นล่างแล้วนะ แต่มีเสียงมันเป็นเสียงเหมือนถ้ำครับแถวนี้แล้วขุดออกขวา ฮะทำไมมีเสียงวัววะ มันโผล่ไหนเนี่ย นะ โอ้ ไอสัตว์มึงบ้าเหรอไอ้เหี้ย โผล่บ้านป่า ว่าทำไมเนี่ย เอาแล้วทางโผล่ออกมาทางไหนวะ โอ้ย หายละ โอ้โหผมบ้านป่า ผมต้องเดินกลับบ้าน อะไรล่ะ มองเห็นมาแล้วไง เคลียร์หญ้าแป๊บนะครับ เฮ้ยเฮ้ย เอาอีกแล้วนะไอสัตว์ อยาโอ้ยขนลุกขนลุก เฮ้ย Enderman เสียงนี้คือมัน spawn เหรอหรืออะไรวะเฮ้ยขนลุก เชี่ยอย่ามาใกล้กู กำลังต่อสู้กับ สตีฟอยู่ ไม่มีนะ ว่าแล้วทำไมมันมองเห็นแปลกๆมันอ๋อเดี๋ยวเอ้ยให้นอนกันดิคือไปกด reset อันนี้ครับโอ้โหแล้วดูตอนเช้าทุกคนจะบ้าเหรอมันจะไปมองยังไง มันไปไหนหมดวะ เฮ้ยมึงเลิกเปิดประตูบ้านกูดิ ตกใจ อ๋ออยู่นี่ <laughs> ผมคาบอะไรวะเนี่ย เราไปลุยเหมืองกันต่อผมต้องการ ไอ้สัตว์ อย่าคิดว่ากูไม่ได้ยินนะเสียงมึงน่ะ ไม่มีนะ โอเค ไม่มีนะ ไปกันต่อทางเข้าแม่งแบบ ขี้กากขี้เกลือสุดๆเอ้ย คือมึงจะทะลุทุกที่เลยเหรอถ้ำนี่คุณนึกอุทยานแห่งชาติถ้ำแม่งแบบว่าออกทุกที่อันนี้ โอ้โหไม่ต้องการ เหล็ก ผมขุดต่อเลยแล้วกัน นี่ทำอันนี้ ตรงนี้มีเสียงถ้ำแสดงว่ามีถ้ำนะครับ สวยเหล็ก อันเดียว เจอเหล็กอันเดียวอีกแล้ว โอ้ขอร้อง ไอ้สัตว์ สันขวานจริงๆไอ้เชี่ยนี่ แค่สปอเฮ้ย โอ้โหตีโดนกูอีก ตีอย่างแรง ไปยังโอ้ยยังไม่ไปยังไม่ไปเขายังอยู่เขายังอยู่ เขาอยู่ที่นี่ ไปแล้ว เชี่ยเออ มันมืด โอเคโอเคไอ้เหี้ยแม่งมาจากรูนี้ไอ้สัตว์ รูเวนปิดเลย <laughs> ปิดเลย ไอ้สัตว์ โอ้ยเดี๋ยวทำอะไรทำไม่ถูกเลยมันทำอะไรวะอ๋อทำเฟอร์เนส ทำโล่นะครับ โอเคโอเค เฮ้ย หลัง แม่ง จะบ้าเหรอ จะไปมองเห็นอะไรเอาเลย <laughs> ไม่มีอะไรให้เผาแล้วเราหาถ้ำแม่งยังไม่เจอถ้ำเลยเนี่ยดีนะเมื่อกี้อุดทันทุกคน เจอปะ เออ กว่าจะเจอ เฮ้ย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  เสียงอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยหลอนเสียงเดินตัวเอง เพราะว่า ไม่เจอเหล็กเลยครับกูลงมาจากทางไหนฝั่งนู้นไม่มีอะไรเราปิดเลย เทคนิค แบบเดียวกับ Minecraft Hardcore ครับนี่บอกเลยว่าของจริง คนนี้ กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว ข้างบนน่าจะเช้าแล้วนะครับ8ชิ้นก็ได้วะอย่างน้อยกูก็ อย่างน้อยก็ได้อะอันนี้ปิดไว้เลยเฮีย <laughs> เดี๋ยวแม่งมาอีก ต้องมาเอาเหล็กกับโกเลมเนี่ยนะ ว่าแต่บ้านเรา ว่าไงบ้านเราอยู่ ใส่วะ เฮ้ยเฮ้ยเงาอีกแล้วเงาอีกแล้ว ไหน ลากมาแต่เสียง กระจอกนี่ว่ะเอ้ย ไม่กล้ามาก็บอกกันหน่อยเอ๊ะเห็นเราเริ่มมีอารยธรรมแล้วสิไงสตีฟเองมันไม่มีอะไรหรอกโซ่ว่าจะเสียงไง ไม่กล้าก็บอกมานะครับ ไม่งั้นผมจะออกไปเอง เดี๋ยวได้เกาะตัวแล้วเราก็เอาต้องไปตัดไม้ วันนี้ เราไปตัดไม้ก่อนนะครับไปฝั่งนู้นปะเฮ้ยเชี่ย มีปราสาท บรรยากาศร่มรื่นดีทุกคน มา จะมีของดี มันต้องมีของใช่ปะ เออ นะ กูถามจริงอะไรเนี่ย อ๋อเหี่ยว จริงๆอันนี้มีอะไร มึงขังอะไรมึงขังอะไร โอ้ยขวดน้ำตกทองฟักทองฟักทองฟักทอง ฟักทองแตงโมชัยโยโหฮิว ไอสัตว์ ตามมาถึงนี่เลยเหรอไม่เอาไม่เอา กลับไปบ้านกัน จะโดนเลดปะเนี่ยชิบหายแล้วรอดแล้วดูดิ โอ้โหหมอกแม่ง เฮ้ยมันขาค่ำแล้วเฮ้ย เฮ้ยถึงบ้านได้ยังเนี่ยโอ้โอ โอ้โอ โอ้ไม่น่ามาทะเลทลายไกลเลยแล้วบ้านมันพิกัดอะไรผมไม่ได้ดูไว้ด้วยชิบหายแล้ว Made in Heaven หายไปแล้ว Made in Heaven อ้าวทุกคน แต่อันนี้ผมมันจะกลับบ้านยังไงวะ ผมน่าจะกลับไม่ได้นะเว้ยนี่ โอ้ โหเชี่ยเดี๋ยวมึงบ้าเหรอมึงบ้าเหรอกูมองไม่เห็นเฮ้ย อย่าทำแบบนี้ ไม่ว่ากับใครโอ้โห เข้าใจไหม ถ้าไม่รักไม่ต้องว้าย ทีนี้วิ่งยังเร็วเฮ้ยโอ้โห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 ขอโทษขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษ โอเค รีบไปนี่ก่อน แล้วกัน อยู่ทำไมล่ะลงไปบวกเลย ทุกคน ไอสัตว์ มันมาปะเนี่ย เฮีย เออมันกัดกันเอง โอ้ยตีไม่โดน โอเค อันนั้นใช่หมู่บ้านปะ พอละ โอ้ ทุกคนทุกคนไอ้สัส